สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำความรู้จักกับพลาสมาบอลขนาดเล็กนี่เลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นเลยความพิเศษของเจ้าตัวนี้เนี่ยแน่นอนว่าด้วยขนาดที่เล็กจะสามารถพกพาได้อย่างง่ายดายค่ะ และเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดใช้งานได้ถึง 2 ระบบด้วยกันเลยค่ะ โดยระบบแรกสามารถเชื่อมกับสาย USB นะคะ เข้ากับตัวลูกแก้วนี้เลยค่ะ แล้วก็เชื่อมกับแหล่งจ่ายไฟต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กข้างต้นหรือ power bank หรือว่าอื่นๆค่ะ ก็จะสามารถเปิดใช้งานได้เลยค่ะ ค่ะและอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะสะดวกง่ายกว่าเดิมแน่นอนค่ะ โดยการใส่ฐานเข้าไปที่ข้างใต้ของเจ้าตัวนี้เลยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ ค่ะเพียงเท่านี้ก็จะสามารถเปิดใช้งานได้ค่ะ โดยที่ไม่มีสายใด ๆ มารบกวน แล้วก็สามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายอย่างแน่นอนเลยค่ะ ค่ะทีนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเจ้าตัวพลาสมาบอลกันมากกว่าเดิมนะคะ เราจะมาเรียนรู้ว่าเจ้าตัวพลาสมาบอลเนี่ยเกิดจากอะไร ไปกันเลยค่ะ
ค่ะพลาสมาบอลนั้นเกิดจากการเคลื่อนถ่ายประจุไฟฟ้า ระหว่างขั้วไฟฟ้าแรงสูงกับอากาศภายนอกนะคะ โดยที่ประจุไฟฟ้าจะวิ่งชนแก๊สที่อยู่ภายในลูกแก้วทำให้เกิดการแตกตัวเป็นพลาสมาค่ะ แล้วอย่างที่เราเห็นกันนะคะ เส้นแสงต่างๆที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็คือหลักการที่กล่าวไปข้างต้นนั่นเองค่ะ โดยสีของเส้นแสงต่างๆเนี่ยก็จะเป็นสีที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติของแก๊สนั้นๆเลยค่ะ นี่นะคะคือตัวอย่างการทำงานของพลาสมาบอลของเราในที่มืดค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็คือทั้งหมดของเจ้าตัวพลาสมาบอลขนาดเล็กของเราค่ะ ถ้าหากสนใจอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อเราได้ ที่ช่องทางการติดต่อที่จะขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปเลยนะคะ ค่ะไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ